ไม่มีอำนาจอะไรอะไรที่จะมา แก้ว่า ให้เราไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายได้ไม่มี จะมีหยูกมียามีผู้วิเศษจะมาชุบมาย้อมไม่มี มันเป็นธรรมดา ชั่วกาลชั่วเวลามันก็เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยคือธรรมะที่เราจะต้องเรียนรู้ให้ชัดไม่ใช่รู้แบบ ได้ยินได้ฟังให้รู้ปรากฏขึ้นมาในจิต จึงเป็นธรรมะที่เรา ต้องการและเข้าถึง เพราะว่าโอกาสเรามี กุศลบารมีก็ให้มีสร้าง ทางประพฤติปฏิบัติก็มีอยู่พร้อมมูลทุกอย่าง จะว่าเรามาเกิดสุดท้ายภายหลังไม่ทันพระพุทธองค์คงจะต้องสร้างแต่บารมีไปรอพระพุทธองค์อะไรนั้นเป็น เรียกว่าเป็นผลพลอยได้ ถึงจะไปเจอพระพุทธองค์เฉพาะหน้า ท่านนั่งต่อหน้าเราเราก็ต้องทำอย่างนี้อีก ไม่ใช่ท่านจะเสกจะเป่าให้เราบรรลุโสดาสกิทาคาอรหันต์ได้ไม่ใช่อย่างนั้น ก็ต้องทำอย่างนี้อีกแม้แต่ฟังธรรมจากพระพุทธองค์ก็ต้องทำด้วยตนเองอีก อย่างไรก็ตามผู้ประพฤติปฏิบัติก็ต้องทำด้วยตนเองประพฤติปฏิบัติด้วยตนเองก็อย่างนี้ ถึงเราจะไม่เกิดทันพระพุทธองค์แต่เราก็ทันธรรมะของพระองค์ยังอยู่ครบถ้วนบริบูรณ์ทั้งธรรมวินัย หนทางแห่งมรรคและผลทั้งหลายยังเปิดประตูกว้างสำหรับเราเสมอ ก็อยู่ที่เราเนี่ยจะใช้ความสำเนียกพินิจพิจารณามีวิริยะอุตสาหะความภาคเพียรอย่างไรแค่ไหน หรือเราจะไปทะเลถลายเล่นละเลงในอารมณ์ต่างๆไปล่อลองหลอกล่อให้สุขบ้างทุกข์บ้างอันเป็นเปลือกภายนอกเสียเวลาไม่มีประโยชน์อะไร มันไม่เป็นอุปการะแล้วยังเสียประโยชน์ที่เราผู้ถือศีลรักษาธรรมเรียกว่าขาดทุน วันนี้ขาดทุน อารมณ์ไม่ดีเกิดทั้งครึ่งวันอารมณ์ดีเพียงครึ่งวัน ไม่คุ้มกัน ทบทวนนี่ขาดทุน วันนี้ขาดทุนไปแล้ววันพรุ่งนี้ต้องเอามาชดเชยให้ได้ให้ได้กำไรให้ได้ นี่ก็เป็นหลักพิจารณาเพื่อทบทวนด้วยเหมือนกัน นี่แหละล้วนแล้วแต่เป็น เครื่องอำนวยให้เกิดการประพฤติปฏิบัติให้เป็นไปได้ง่าย แล้วก็มีสติ สัมปชัญญะ สตินี่คือความระลึกได้ไม่เผลอไม่ไผลสัมปชัญญะคือรู้ เมื่อระลึกได้เราก็รู้ ว่าสิ่งใดที่เราต้องการสิ่งใดที่เราไม่ต้องการเตรียมพร้อมเอาไว้เมื่อถึงธรรมอันละเอียดเกิดขึ้นมา ไอ้ที่ว่ามรรคว่าผลอยู่ห่างเหินไกลตัวเราขนาดไหนไม่ไกลเราก็อยู่ในตัวเรานี่เอง เบญจขันธ์หรือขันธ์ห้าเนี่ยเป็นอุปกรณ์ในมรรคและผลถ้าบุคคลยังมีขันธ์ห้าอยู่ มีรูปมีเวทนาสัญญาสังขารอยู่ มันก็เป็นอุปกรณ์ของมรรคของผลนั่นเอง เพราะฉะนั้น เราอย่าได้ ปล่อยวางละเลยหรือมีความเข้าใจว่าเราคงจะไม่ได้มรรคได้ผลให้เขาหรอก นั่งไปสักหน่อยมันก็ชักจะเมื่อยจะขบ หูก็ไม่ดีตาก็ไม่ดีความจำก็ไม่ดีอย่างนี้อย่างนั้นเขาเรียกว่า กดตัวเองให้ต่ำท่านก็ห้ามไว้ หรือจะยกตัวเองให้สูงว่าเรานี่แหมดีฉลาดเฉลียวคล่องแคล่วสามารถกว่าคนอื่น คนอื่นก็สู้เราไม่ได้อย่างนี้ก็ยกตัวเองให้ลอยขึ้นไปท่านก็ห้าม ท่านให้อยู่เป็นสถานะกลางว่าเราเขาเหมือนกัน แต่ใครเนี่ยจะมีกำลังมีสติปัญญาแหวกว่ายในวัฏสงสารนี่ผ่านพ้นไปได้ เท่านั้นที่เรานิยม ก็คือการต้องใช้สติและปัญญากุศลบารมีที่เราสร้างเป็นเครื่องส่งเสริมให้เกิดกำลัง หรือเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงค้ำจุนให้ถึงซึ่งฟากฝั่ง ผ่านพ้นไปในวัฏสงสาร เราจะได้ไม่มาถูกทุกข์ทรมานอยู่ในคุกใหญ่ทั้งสี่ เครื่องทรมานทั้งสี่นี้อีกต่อไป ให้ได้ให้พบถึงยังไม่ถึงให้เห็นหนทาง เหมือนเราเดินทางไกล ยังรู้ว่าจุดหมายปลายทางอยู่นู่นแต่เรากำลังเดินอยู่นี่ เท่านี้ก็สบายใจ พอจะเห็นหนทางเขาได้บ้าง ก็นี่แหละการประพฤติปฏิบัติที่เราพยายามกระทำกันอยู่เสมอเสมอนี่แหละ เป็นทางเดินที่เราจะเข้าถึงซึ่งจุดหมายปลายทางนั้นๆแล้วก็ไม่ใช่ประมาทชะล่าใจ ก็ พักผ่อนกัน พระนั่นลอยที่โบสถ์อีกวันนี้วัน 10วันโกน14 ค่ำ พระท่านก็แยกออกไปปฏิบัติท่านเฉพาะส่วน เพราะเวลาปฏิบัติรวมๆกันน่ะธรรมของพระท่านต้องเข้มแข็งขึ้นอีก มากกว่านี้เพราะพระท่านเป็นผู้ที่พ้นจากภาระบางอย่างออกไป เช่นโยมเนี่ยเห็นใจต้องประกอบ ธุรกิจหลายๆอย่างที่จะต้องหุงต้องหาต้องทำต้องจัดต้องเก็บต้องงำก็ต้องมีธรรมะอีกอย่างหนึ่งสำหรับญาติโยมประพฤติปฏิบัติ สำหรับพระนั้นท่านพ้นจากภาระเหล่านี้ไปแล้วท่านก็ต้องเข้มงวดให้อีกให้เข้าถึงให้ปฏิบัติ สูงส่งใช้เวลาเข้มงวดขึ้นกว่านี้อีกมาก แต่ทุกๆวันนั้นเรามาปฏิบัติรวมกันฉันเองจะแนะนำอะไรในที่รวมๆกัน ก็เกรงอยู่ว่าคนที่จะไม่เข้าใจจะหยิบจะฉวยเอาไป ประพฤติปฏิบัติมันไม่ใช่ธรรมของเราแล้วแล้วก็ มันก็ดูเป็นของง่ายเป็นของยากไป เช่นอะไร เช่นโยมเอาธรรม ของพระไปปฏิบัติ ไม่ได้ ทำลำบาก ไม่เข้าใจ แล้วก็ ดูเป็นของยากสับสนวุ่นวาย ท้อถอย พระเหมือนกันเอาธรรมของโยมปฏิบัติ ก็หย่อนยาน ชุ่มชื้นห่างไกล สิ่งที่ควรจะมุ่งหมายไป เพราะอยู่ในคนละสถานะ แต่ทุกวันเราจะต้องมาปฏิบัติรวมกัน ต้องทิ้งงานทิ้งการว่างเว้นถือว่าประโยชน์อันนี้สูงกว่าสิ่งที่เราจะไปทำ อาหารใจนี่สำคัญกว่าอาหารกาย หรือสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติในเวลาอันน้อยเนี่ย มีค่ามากกว่าไอ้เวลาที่เรานั่นมาตั้งวัน ก็ทบทวนอย่างนี้เราจึงต้องมาปฏิบัติพร้อมเพรียงกันฉันจะอยู่หรือไม่อยู่ ท่านฟุ้งท่านก็มานำท่านอยู่เสมอท่านปฏิบัติมานานถึงแม้ว่าท่านจะพูดไม่ได้อบรมแนะนำอะไรไม่ได้แต่ท่านได้ทางปฏิบัติ ที่จะควบคุมเนี่ย เป็นประธานในการนำนั่งอะไรอะไรนี้ได้ ถึงอาจารย์เขาบางครั้งบางคราวจะลงมาก็ธุรกิจต่างๆก็ต้องเป็นภาระแทนเขาเนี่ยโดยความเป็นห่วง ว่าญาติโยมก็ควรจะเข้าถึงซึ่งระเบียบแบบแผนในการประพฤติปฏิบัติพร้อมทั้งกายวาจาใจและสิ่งที่เป็นประโยชน์นั้นรอเราอยู่ ทุกเมื่อเชื่อวัน ก็ต้องลงมาปฏิบัติให้พร้อมเพรียงกัน ทุกวันทุกวันทุกวันไป ในหนทางไกลเราที่เดินวันละก้าววันละก้าวละก้าวเราเดินไปเถอะ ไม่ช้าก็ถึง เหมือนอย่างพระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้าพระองค์เนี่ยในชาติหนึ่งเกิดเป็นกระแต ทำรังอยู่ในกระแต ทำรังอยู่ที่กลางสระบนต้นไม้ มันมีกิ่งชะเงื้อมลงไปกลางสระ ทั้งพ่อกระแตแม่กระแตอยู่ด้วยกันความผาสุก ก็เกิดลูกออกมาลูกกระแตอยู่ในนั้น วันหนึ่งก็มีลมพายุใหญ่พัดมาแต่ลูกกระแตก็ตกลงไปในสระตกน้ำ พระโพธิสัตว์ที่เป็นพ่อกระแต ก็ควานหาลูกตามหาลูกและลูกก็คงจะจมน้ำหายไปแล้วต่อหน้า กระแตพระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นพ่อกระแตพยายามเอาหางเนี่ย ชุบน้ำในสระแล้วก็เวียงขึ้นบก ชุบน้ำในสระแล้วก็เวียงขึ้นบก แม่กระแตก็มาถามว่านี่ท่านทำอะไร ลูกหายไปทั้งคนนะไม่เที่ยวไปตามหามาชุบน้ำเนี่ย พ่อกระแตเขาว่าดูทีจะตกลงไปกลางสระซะแล้วเราจะต้องวิทน้ำเนี่ย ด้วยหางของเราเนี่ยจนฝ่าน้ำในสระนี่จะแห้ง เราจึงจะเจอลูกเรา พอแม่กระแตได้ยินอย่างนั้นเข้าก็รันทดโศกเศร้าใจว่าลูกก็ตายซะแล้วอยู่ก้นสระแน่ๆแต่ชี้ให้เห็นหนึ่งว่าความพยายามของพระโพธิสัตว์ เอาหางจุ่มให้เปียกน้ำแล้วก็กวัดขึ้นไปบนแห้งเพื่อจะให้น้ำในสระนั้นแหละแห้ง จะได้ค้นหาลูกให้เจอ นี่คือความพยายามของท่านที่ทำมาช้านานในชาติที่เกิดเป็นกระแต อย่างนี้เป็นต้น พักผ่อนกัน ขอเทพไทยเทวาสุราลิซึ่งสิงสถิตประดิษฐาน ในคามเขตนี้จงมาเป็นสักขีทิพยานในท่านทั้งหลายสมโนรสความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ ขอให้มีอายุยาวยืนนานตลอดกาลนานเทอญ